สวัสดีครับนะพี่แม็กนะครับแม็กผ้ากระสอบหาดใหญ่นะเป็นพ่อค้าตลาดนัดนะครับ อ่าหลาย ๆ ท่านถามใช้เต็นท์อะไรนะ นี่เลยนะครับ มาดูใกล้ๆ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นเต็นท์นะครับของม้าแปดตัวนะ นะครับขนาดสิบคูณสิบสองนี่นะครับ คุณภาพสุดยอดนะครับนะแต่ละหลังนี้นี่หลังเก่า อันนี้ผมให้ดูหลังเก่านะ นะครับ อันนี้หลังใหม่นะครับ คุณภาพดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานในตลาดนัดนะครับสมบุกสมบันแล้วก็อายุการใช้งานยืดทนนานนะครับ แล้วก็นะผมเคยลองใช้เต็นท์ยี่ห้ออื่นมาเยอะแล้วครับไอ้ที่ว่าดีๆนี่ครับไม่จริงนะม้าแปดตัวดีสุดมาดู นะครับ นะ จนปัจจุบันผมเป็นเจ้าแรกๆที่ใช้ในตลาดนะครับ ของม้าแปดตัวปัจจุบันน้องๆเขาที่อยู่ในทีมงาน ขายเสื้อผ้าเหมือนกันใช้ม้าแปดตัวหมดเลยนะครับทนทานแข็งแรงอายุการใช้งานดีคุ้มค่านะครับนะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับ นี่เป็นพ่อค้าตลาดนัดเหมือนผมนะผมแนะนำนะครับเต็นท์ของม้าแปดตัวนะครับ มีหลายขนาดให้เลือกด้วยนะครับ สนใจก็ทักไปที่เพจม้าแปดตัวได้เลย แล้วก็ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ ปัจจุบันมีเต็นท์ปลอมออกมานะครับ นะก็นี่แนะนำม้าแปดตัวนะครับนะอย่าลืมนะครับสุดยอดนะครับคุ้มค่า
สั่งเลยตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศ มั่นใจคุณภาพ มั่นใจมาแปดตัว